สวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้นะคะพาทุกคนมาดูต้นกวักมรกตค่ะ ซึ่งต้นนี้นะคะก็เป็นต้นที่อยู่ที่บ้านนะคะ ซึ่งเป็นคุณแม่ปลูกไว้นะคะ แล้วก็เรียกว่าท่านปลูกต้นไม้ได้หลายชนิดมากนะคะ ทั้งกวักมรกตทั้งโป๊ยเซียนนะคะ ซึ่งหลายๆคนเนี่ยที่ปลูกแล้วไม่ขึ้นนะคะ มาดูนะคะในคลิปนี้นะคะ วันนี้เราพาทุกคนมาดูกวักมรกตค่ะ ซึ่งต้นกวักมรกตนะคะ ก็เป็นไม้มงคลนะคะ ที่เพื่อนๆ หลายๆท่านที่เลี้ยงไม้มงคลนะคะ ก็จะทราบว่ากวักมรกตเป็นไม้มงคลที่เรียกกวักสิ่งดีๆนะคะ เรียกว่ากวักเงินกวักทอง กวักโชคลาภกวักคนดีๆเข้ามาหาเรานั่นเองนะคะ ก็ต้นกวักมรกตนะคะ เพื่อนๆเป็นต้นไม้ที่ เรียกว่าเป็นไม้ตระกูลที่อวบน้ำนะคะนี่นะคะอวบน้ำนะคะ ก็คือตรงบริเวณนี้นะคะ อวบเนาะเขาก็เลยไม่ชอบเรียกว่าไม่ต้องเพื่อนๆไม่ต้อง เพื่อนๆไม่ต้องรดน้ำมากนะคะ ชอบก็คือแล้งได้อยู่ในพื้นที่ของความแล้งได้นะคะ คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูลักษณะของใบค่ะ ลักษณะของใบนะคะ ต้นใบนี้นะก็จะเป็นใบที่ เขา อันนี้เรียกว่าเหลืองนะก็เป็นใบแก่นะคะ ใบแก่แบบนี้เนาะแต่โดยส่วนใหญ่นะคะ ที่เราเห็นเนี่ยเราจะไม่ค่อยเห็นใบที่เขาเป็นแบบเหลืองแบบนี้นะคะเพื่อนๆต้นนี้นะคะไม่ได้เป็นต้นที่อยู่หน้าบ้านเนาะไม่ได้อยู่ในบ้าน คราวนี้สิ่งที่จะเห็นเลยนะคะ เราก็จะเห็นว่าหนึ่งคือทั้งเจอแดดเจอลมเจอดินอะไรต่างๆ แล้วก็จะมีใบร่องใบนะคะ ที่เขาแบบเนี่ยใบเขาก็จะเสียหายจากการที่โดน แมลงอะไรต่างๆนะคะ ที่มากินใบอย่างแบบนี้ก็คือเป็นการถูกกัดกินใบนะคะแล้วอันนี้น่าจะเนี่ยก็คือการโดน แมลงต่างๆนะคะ ขึ้นมากินใบกวักมรกตนะคะ ใบของกวักมรกตนะคะ ก็มีความสำคัญเช่นเดียวกันนะถ้าในเรื่องของความเชื่อนะสมัยโบราณก็คือเขาเชื่อว่าใบยิ่งใหญ่ใบเล็กใบใหญ่ยิ่งใบใหญ่นะคะ จะเป็นเรื่องของเงินทองที่ ไหลมาเทมาเงินเยอะนะเงินหนาการมีเงินมีทองนะคะ เยอะๆนั่นเองนะคะ นี่ก็เป็น ความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ที่มีการ มาตั้งแต่สมัยโบราณนะคะ นี่เรามาดูนะคะว่าตรงนี้ก็จะเห็นค่อนข้างชัดค่ะว่านี่คือการขึ้นของใบลักษณะของต้นกวักมรกตเนาะ ใบนะคะ เวลาที่เขาขึ้นมาเนี่ยเขาจะเกิดเป็นแบบนี้ก่อน เป็นแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วพอเกิดเป็นแบบนี้แล้วนะคะ ก็จะเริ่มนะคะ นี่ค่ะ เริ่มมากลายเป็นใบเขาก็จะเริ่มผลิใบเป็นกลีบๆแบบนี้นะคะ ที่เพื่อนๆเห็นนะคะ นี่ก็เริ่มขึ้นเป็นกลีบนะคะ เป็นกลีบของใบ แล้วก็จะ แตกออกมานะคะ เป็นแบบนี้นะคะ นี่ก็เป็นใบใหม่เหมือนกันที่ มีการแตกใบขึ้นมาแบบนี้นะคะ ทีนี้ ในส่วนของกวักมรกตค่ะเป็นพืชที่ปลูกได้ใน มาดูลักษณะของดินค่ะ ปลูกได้ใน ดินร่วนนะคะดินร่วนนะคะ มี ดินร่วนแต่ว่าถามว่า ระบายน้ำได้ดีไหมระบายน้ำได้ดีก็เช่นเดียวกันแต่ว่าไม่ชอบในการที่จะเลี้ยงแบบโดยที่น้ำมันแฉะไปเลยนะคะแล้วก็ลักษณะที่จะเจริญเติบโตได้ดีนะคะก็คือ นี่นะคะ โขดการโชว์โขดแบบนี้จะคล้ายๆกันนะคะกับทาง เหมือนพวก ชวนชมนะคะเขาจะมีโขดจริงๆเขามีโขดแบบนี้ต้นนี้นะคะเป็นต้นที่มีมา เลี้ยงมานานมากนะคะเรียกว่าหลายสิบปีโดยที่แบ่งออกไปหลายหลายต้นมากๆนะคะและแบ่งออกไปค่อนข้างเยอะกวักมรกตวิธีการขยายพันธุ์ก็คือตัดกิ่งออกไปนะคะแล้วก็สามารถไปชำในน้ำหรือว่า ใส่ในดินเลยที่เป็นวัสดุปลูกนะคะที่หรือดินร่วนระบายน้ำได้ดีนะคะนี้เพื่อนๆสามารถที่จะ เอาไป ขยายพันธุ์ได้ขยายพันธุ์ง่ายนะคะแล้วก็เลี้ยงเรียกว่าค่อนข้างง่ายโดยที่เป็นเทวดาดูแลได้นะโดยอย่างต้นนี้ก็คือต้นนี้เทวดาดูแลนะคะเพื่อนๆเรียกว่าไม่ค่อยมีใครได้ดูเนาะไม่ค่อยได้ดูแลเขานะคะแต่ว่า ตามความเชื่อเนี่ยถ้าเกิดว่าใครที่มีความเชื่อเรื่องของไม้มงคลการปลูกไม้ต้นไม้ต่างๆเขาบอกว่าต้นไม้นะคะก็มีเหมือนที่เราเคยได้ยินนะคะว่า ต้นไม้ตั้งแต่สมัยโบราณเนาะก็จะมีความเชื่อว่าในต้นไม้เนี่ยมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะซึ่งก็เป็นความเชื่อของคนโบราณเช่นเดียวกันว่าการนำกวักมรกตนะคะมาเลี้ยงมาปลูกไว้เนี่ยก็เป็นการนำสิ่งดีๆกวักสิ่งดีๆกวักเงินกวักทองกวักทรัพย์ กวักโชคลาภเงินทองนะคะมาให้เรานะคะซึ่งถ้า เนี่ยค่ะถ้าเพื่อนๆเลี้ยงนะคะใบเขาแบบใบเขาจะ เริ่ม จากใบเล็กๆนะคะจนกลายเป็นใบใหญ่นะคะอันนี้ก็ถือว่าจากเขาบอกว่าเป็นเงินทองที่ มีการเพิ่มพูนนะคะแล้วก็ได้เงินได้ทองค่อนข้างเยอะนั่นเองค่ะต้นนี้นะคะ ต้นกวักมรกตเนี่ยถ้าใครที่มีความเชื่อนะคะว่าการเลี้ยงกวักมรกตจะมีหลายการนับใบนะคะก็จะมีความเชื่อเรื่องของการนับใบเช่นนะคะใบนี้ต้นนี้ก้านนี้จะเป็น1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 4 15 16 17 18 19 20 21ซึ่งต้นนี้นะคะมีใบนี้มี21ใบก้านนี้นะคะมี21ใบ21ใบเนี่ยมีความหมายว่าเราจะมีโชคมีลาภนะคะการงานเจริญรุ่งเรืองการเงินดีนะคะแล้วก็ใครที่เล่นหวยหรืออะไรเงี้ยเขาก็จะมี ความเชื่อว่าเอ้ยเวลาเขาเนี่ยเขาจะได้อยู่ๆก็จะลาภลอยมีลาภลอยเข้ามานะคะแล้วก็ มี 19 ใบนะคะ ถ้ามี 19 ใบเดี๋ยวเราลองนับซิ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 15 16 17 18 19โอ้อันนี้ก็ 19 ใบนี่ซึ่งเป็นใบใหม่นะคะที่ขึ้นมา ใบนี้นะคะมีทั้งหมด 19 ใบค่ะ ซึ่ง 19 ใบก็หมายความว่า เราจะเป็นคนที่ได้ มีเงินทองนะคะ หรือว่ามีโชคนั่นเองนะคะ อีกอันนี้ก็เป็น 19 21 ใบ แล้วก็ มีต้นนี้เนี่ยมีสูงสุดคือ 22 ใบนะคะเพื่อนๆแต่สามารถมีได้เยอะกว่า 22 ใบด้วยเช่นเดียวกันค่ะนะคะต้นนี้ก็เป็นไม้มงคลที่แนะนำค่ะว่า ใครที่ยัง ไม่เคย เลี้ยงไม้เนาะก็แนะนำว่ากวักมรกตเป็นไม้อีกชนิดหนึ่งนะคะ ที่เลี้ยงค่อนข้างง่าย เทวดาดูแลได้หมายถึงไม่ต้องมาแบบประคบประหงมไม่ต้องมาดูแลอะไรมากนะคะ เหมือนต้นนี้เนี่ยเป็นต้นไม้ต้นที่มีมาตั้งแต่แบบสมัยคุณแม่นะคะ ซึ่งนานมากนะคะ ทุกคน สมัยแบบเป็น10กว่าปีเกือบ20 ปีนะคะ มีการขยายไปค่อนข้างเยอะ ต้นนี้ละแม่เลี้ยงไว้นะคะ แล้วก็เอาไว้ข้างหน้าบ้านนะคะ แล้วก็ อยู่โดนแดดโดนฝน แล้วก็จะมีที่จะเจอก็คือจะเป็นพวกแมลงต่างๆ ที่มาทำให้ใบเขา เสียเนาะใบเขาเป็นแบบนี้ แต่ว่าเวลาที่เราเลี้ยงเนี่ยก็ถ้าเราดูแลเขาดีๆเนาะก็จะ ทำให้เกิดโชคลาภเงินทองด้วย ทีนี้เราจะมาดูนะคะว่า ดอกของกวักมรกตเป็นยังไงนะคะ อันนี้คือดอกค่ะเพื่อนๆเห็นดอกไหม นี่คือดอกของกวักมรกตค่ะ นี่คือออกมาเดี๋ยวให้ดูว่าออกมายังไง เดี๋ยวขอ อันนี้นิดนึงนะคะ ออกมาตามนี่ค่ะเขาก็จะออกมาตามร่องตรงนี้นะคะ นี่คือดอกของกวักมรกตค่ะ นี่นะ ตรงนี้นี่คือเป็นลักษณะของดอกของกวักมรกตทีนี้เขาบอกว่าถ้าใครนะคะที่อยากจะได้ขอหวยหรือว่าโชคลาภเขาบอกว่าให้เอาผ้าแดงนะคะมาผูกนะแล้วก็ขอพร แต่ว่าถามว่ามีคาถาอะไรไหมเนี่ยเราไม่มีคาถาค่ะ แต่ว่าให้อธิษฐานจิตแล้วก็ตั้งจิตดีๆเนาะถ้าใครมีความเชื่อเนาะในด้านนี้นะคะก็ขอพรนะคะกับดอกของกวักมรกตซึ่ง จะเรียกว่าเป็น สิ่งที่ ช่วยเรื่องของการได้โชคลาภจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ บางคนก็จะขอแบบนี้นะคะ แล้วก็ทีนี้ตัวนี้คือเพิ่งขึ้นมาเนาะนี่คือดอกของเขาของกวักมรกตค่ะ แล้วก็ทีนี้มาดูนี่ค่ะนี่คือ ดอกที่เขา ออกมาแล้วก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เนี่ย ต้นนี้นะคะไม่ได้เติมอะไรลงไปอีกเลยนะคะ เนี่ยดินก็คือดินแบบดินเดิมนะคะ โดยที่ไม่ได้ เรียกว่าไม่ค่อยได้ใส่ดินอะไรเพิ่มไป แต่ว่าแน่นมากนะคะ ทุกคนคือดินต้นแน่นมาก ซึ่งสามารถที่จะเอาไปขยายได้ แล้วก็สวยมากด้วย ซึ่งดอกออกรอบต้นเลยนะคะ นี่ก็เป็นความเชื่อนะคะ ว่าเกิดใครที่อยากจะได้ไม้มงคลก็ลองปลูกดูค่ะ กวักมรกตซึ่งเป็นไม้มงคลที่ เรียกโชคลาภมีมาตั้งแต่สมัยโบราณแล้วที่สำคัญค่ะ ราคาไม่สูงนะคะ มีเงินประมาณหลักสิบเนาะ 50 บาท 60 บาท ก็สามารถที่จะ ซื้อหาไปปลูกได้ค่ะ ตำแหน่งของการวางนะคะ หรือที่ตั้งเนี่ยก็แนะนำว่าถ้าเกิดใครตั้งที่บ้านเนี่ยก็แนะนำว่าบริเวณหน้าบ้านนะคะ ก็เป็นได้ก็ได้ค่ะ แต่ว่ากวักมรกตเนี่ยถ้าเกิดถามว่าชอบแดดร้อยไหมไม่นะคะ เพื่อนๆต้องวางในพื้นที่ที่อาจจะโดนแดดเช้าได้หรือแดดเย็นได้ แต่ว่าจะต้องไม่โดนแดด 100% ทั้งวันนะคะ คือถ้าเกิดโดนแดด 100% ทั้งวันจะทำให้ กวักมรกตเนี่ย อาจจะไม่โตเต็มที่หรือไม่ก็ใบเขาก็จะเสียใบก็จะไหม้นะคะ อันนี้ก็เป็นเรื่องของการวางนะคะ พื้นที่ในการวาง และก็ถ้า ถามว่าวางในบ้านได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ วางได้เช่นเดียวกันค่ะ ซึ่งกวักมรกตสามารถอยู่ในที่ที่มันเป็นไม่ใช่แดดเลยก็ได้นะคะ คือเป็น อยู่โดยที่มีแสงแต่ว่าไม่โดนแดดเลยก็ได้เช่นเดียวกัน ซึ่งมันก็จะค่อนข้างสวยสวยมากนะคะ อันนี้ก็ลองดูนะคะ วันนี้ก็ลาไปก่อนค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอให้โชคดีทุกคนค่ะ